สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวมาทวนความทรงจำนะครับ นะฮะอ่าเป็น story ในการ renovate บ้านของลุงโจนะฮะที่เดินทางมาโอ้นะเรียกได้ว่า เอ่อไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ น่าจะตรงกับวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์สินะฮะวันอาทิตย์ที่ สามแล้วนะครับเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ แอดมินลุงโจวันนี้จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหว การ renovate บ้านของลุงโจนะฮะจากบ้านโทรมๆหลากหลาย อี พี แล้วนะครับ นะวันนี้นะฮะก็จะมาติดตามนะครับแล้วก็อัพคลิปลงเดี๋ยวจะลืมครับนะเพราะว่านานแล้วไม่ได้อัพคลิปต่อจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างหลักๆลุงโจก็จะพาชมทั่วไปนะครับ นะเพราะว่าเล่ามามันก็ไม่ประติดประต่อแล้วก็อยากจะให้เห็นภาพ นะที่เป็นปัจจุบันนะครับนะฮะเผื่อที่ หลากหลายท่านนะอยากจะเห็นเป็นกำลังใจนะครับอาจจะไปรีโนเวทจากบ้านโทรมๆไปดูได้นะครับว่าโทรมขนาดไหนตั้งแต่ อี พี แรกเลยแล้วกันนะครับจนถึงตอนนี้นะฮะเอา ตรงนี้นะฮะก็คือทางด้านหน้านะครับ นะด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ นี่นี่ไม่ใช่อะไรนะนะฮะนี่ก็คือ ลุงโจให้ช่างคันชิดนะครับพร้อมทีมงาน นะทำรั้วแล้วนะครับนี่ด้านหน้านี่จะ เป็นบริเวณ ลานอเนกประสงค์นะครับนะอยู่ข้างล่าง ชั้นลอยนะครับ นี่ ซึ่งชั้นลอยของเราก็ยังทำไม่เสร็จ นะแต่ว่างานในบริเวณชั้นลอย นะครับก็มีการตกแต่ง เยอะแล้วนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเพดานครับนะเพิ่งจะลงสีพื้น นะครับแล้วก็ห้องเก็บของ นี่ตรงนี้นะฮะจะเป็นห้องเก็บของนะนี่เป็นห้องใต้บันได ชั้นลอยครับ เมื่อวานนี้เพิ่งไปซื้อ กลอนแล้วก็มือจับมานี่นะฮะเห็นไหม นะนี่ก็ เป็นการทำงานของนายช่างตัว ตัวเล็กนะนี่ นี่ก็เป็นชั้นลอยที่ ลุงโจออกแบบเอาไว้นะครับตอนแรกก็กะว่าจะเป็นโรงจอดรถนะไปไปมามามันเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็มีพื้นที่ที่เอาไว้ใช้ประโยชน์เยอะนะฮะนี่ประมาณ เอ่อน่าจะแปดคูณหกเมตรได้นะครับก็ประมาณเกือบห้าสิบตารางเมตรนะครับรวมจนถึงนู่นเลยครับบริเวณตรง นะที่ นะลุงโจเอาเก็บของอะไรต่างๆเนี่ยนะตอนนี้ก็คือไซต์งานยังไม่เสร็จนะฮะ นะซึ่ง รั้วที่ว่าเนี้ยนะก็จะเป็นรั้วเหล็ก นะฮะรั้วเหล็ก นะที่เห็นรางอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือรางเลื่อนจะเลื่อนไปเก็บเอาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตู นะ นี่รถเก่าๆลุงโจจอดไว้ตรงนี้ นะฮะซึ่งก็จะทำโรงจอดรถใหม่อยู่ตรงโน้นเลยนะครับนะฮะให้เสร็จไซต์งานนี้ก่อน นะซึ่งบาน อ่าที่ลุงโจให้ใช้ก็จะเป็นบาน อ่าเรียกว่าประตูเหล็กครับ นะก็จะทำแนวรั้วคล้ายๆกับ อ่าแนวรั้วข้างบนเนี่ยนะนี่ มันจะเป็นลักษณะลวดลายแบบนี้ นะแต่ว่า ไฮไลท์เขาก็จะมีนี่เดี๋ยวลุงโจจะพาไปเมื่อวานนี้ไปดู แล้วก็ซื้อมาที่โกบอนเฮาส์นะฮะนี่ นี่นะฮะ นี่เห็นไหม นะน่าจะเป็นแผ่นเหล็กครับที่ฉลุลวดลาย นะครับนะก็ลุงโจก็จะเอามาอ่าเขาเรียกว่าเอามาเสริมหล่อนะฮะให้กับแนวรั้วนะครับซึ่งก็จะซื้อมาประมาณแปด แปด เอ่อแปดแผ่นนะครับ นะก็จะเอามาเสริมเนี่ยเห็นไหมตรงช่องว่างตรงเนี้ยนะครับนะถ้ามองไปแบบนี้นะฮะนี่ถ้าว่ามีรั้วนะรั้วกันก็จะ ยาวไปยาวไปยาวตรงนู้นเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะมีประตูตัวเนี้ยที่ใช้สลับเลื่อนเห็นไหมครับนี่ นะเดี๋ยวถ้าช่างเขาทำ ตรงนี้เสร็จนะฮะก็จะปูกระเบื้องทับก็จะเห็นร่องนะครับที่นูนๆขึ้นมาเฉพาะสันของล้อเลื่อนนะครับ นะด้านนี้ก็จะเป็นประตูครับนะ ซึ่งก็จะมีหัว เสาเหล็กตัวนี้แหละครับที่เอาไว้ใช้สลับ ติดตั้งโคมไฟนะครับนะฮะ นี่ก็จะเลื่อนสไลด์ออกมาตรงนี้นี่นะฮะ อ่าแล้วก็ด้านนี้ก็จะไปบ้านคุณยายครับนี่ นะก็จะทำประตูไว้ช่องหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็เดิน อ่าไปหากันได้ในส่วนตรงนั้นนะฮะนี่ นะตรงนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะรกยังไม่ทำ นะครับ นะส่วนเมื่อวานแล้วก็วันก่อนๆนะครับนายช่างกระชิดเขาก็ ทำการปูกระเบื้อง นะครับเป็นกระเบื้องชั้นบน นะเดี๋ยวลุงโจจะพาไปต้องต้องขึ้นตรงนี้นะฮะเพราะว่า ตรงนั้นมันจะจะขึ้นลำบากนะครับเพราะว่าลุงโจใช้ เป็นห้องนอนชั่วคราวไปก่อนนะครับเห็นไหม ด้านนี้เห็นไหม ช่างกระชิดก็กำลังปูกระเบื้องนะเป็นลายตารางลักครับ นะฮะ นะซึ่งข้างบนนี้ก็ เห็นไหมครับ นะก็จะมีหลังคาตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะเป็นกันศาสตร์เดิมทีลุงโจก็ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้นะฮะ นะเพราะจะทำเป็นระเบียงโล่งๆเห็นไหมครับ แต่ไปไปมามา อ่าเราก็เลยใช้ประโยชน์ในตรงนี้เลยก็เลยต้องได้ได้ทำต่อ นะเอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับนี่ต้องปีนบันไดขึ้นนะครับเพราะว่าช่างต้อง เอางานปูนอะไรต่างๆนะครับ นะมันจะเลอะนะครับนี่ อันนี้ก็คือแนว อ่าด้านหน้านะฮะนี่ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลุงโจพาไปดูอีกตัวหนึ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับอ่าภายในด้านนี้นะฮะนี่ อ่าก็เสริมหล่อด้วยสีแล้วนะครับเนี่ยลุงโจใช้สีตัวนี้นะฮะจริงๆก็ อยากอยากได้สีประมาณนี้นะครับ สีโทนเนี้ยแต่มันไม่มีนะครับแต่จริงๆมันก็มีอยู่แหละนะแต่ว่าลุงโจเลือกเอาราคาถูกหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปูนเก่าอะไรต่างๆก็เอาตามสภาพนะก็เลยได้สีที่ออกอ่ามาออกจะอ่าจืดๆนิดนึงนะครับเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับนะซึ่งก็ ใช้ขอบสีขาวนะครับซึ่งตอนนี้ช่างเขาก็เก็บบางส่วนแล้วนะอันนี้คือสีจริงที่ที่ที่ใช้แล้วนะครับนี่นะฮะ นะอันนี้คือโซนเดิมนะครับเห็นไหมก็ยังเป็นไซต์ก่อสร้างเอาผ้าเอาอะไรมาปิดเอาไว้ก่อนนะครับ นะก็ยังทำไม่เสร็จครับ นี่ด้านประตูนี่ก็เก็บงาน นะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นงานที่นายช่างคชิตเขาทำใหม่นะฮะ นะก็ เป็นเพดานนะครับนะในส่วนด้านนอกนะครับดูแล้วก็สวยงามมีมิติอยู่นะฮะ นะซึ่งก็กำลังเก็บสีครับนี่เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นออกเป็นสีสีผนังตัวนี้อันนี้เป็นสีเดิมของเขานะครับทาได้ประมาณครึ่งหนึ่งดู <laughs> นะเดี๋ยวจะทาต่อครับ นะส่วนพื้นอะไรต่างๆก็อัปเดตไปแล้วเนาะเพราะว่ายังเหลือเฉพาะงาน ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ยาแนวซึ่งจะเก็บเอาไว้งานสุดท้ายนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตรงนี้นะนี่นะฮะด้านนี้นะเห็นลวดเห็นลายไหมนี่ นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น งาน ความคิดสร้างสรรค์นะครับที่ช่างกระชิดทำออกมานะเราก็คิดด้วยกันแล้วก็ รังสรรค์ผลงานออกมาก็เอาไว้ใช้สลับในการตกแต่งวางของเช็คอินอะไรต่างๆนะสามารถถ่ายภาพตรงนี้ได้จริงๆแล้วก็เอามาปิดบันไดนะครับ ลุงโจคิดว่าจะเอามาปิดบันไดนะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะนำเสนอ นี่ก็คือบันไดขึ้นไปชั้น ชั้นลอยหรือว่าชั้นดาดฟ้าตอนนี้ปิดเอาไว้อยู่นะฮะ <coughs> ขออภัยนะปิดเอาไว้อยู่แต่ว่าก็ทำการ บุด้วย ไม้เทียมนะครับเสริมเหล็กเข้าไปเห็นไหมฮะ ตอนแรกก็จะทำเป็นเหล็กล้นๆนะเพราะว่าคิดว่าจะเป็นโรงจอดรถไปไปมาๆมันก็คือนะฮะ บันไดภายในนี่เองนะครับนี่ถ้าขึ้นไปเราก็จะเปิดนะครับนะเปิด นะขึ้นไปเหมือนกับประตูเครื่องบินนั่นแหละนะครับเครื่องบินลบนะฮะ ผลักขึ้นไปมันก็จะเปิดนะครับก็จะขึ้นไปที่บริเวณชั้นชั้นลอยได้นะครับเป็นดาดฟ้า นะส่วนด้านที่ตรงเนี้ยนะก็เก็บงานครับผนังเดิมที่เป็นร้านค้านะครับ เนี่ย ประตูไม้ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเป็นอ่าบาน บานสไลด์แบบนี้นะฮะนี่ นะอันนี้ก็อัปเดตให้เห็นโซนด้านนอกนะครับนี่นะฮะมันแปรเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วนะครับ นะพื้นที่ใช้สอย อ่าก็โอเคนะครับ นะกองวัสดุก็อะไรต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะเห็นอัปเดตใน อี พี นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับด้านนอก นะใช้จัดปาร์ตี้ใช้รับแขก นะเดี๋ยวลุงโจ ทำเสร็จตรงนี้นะก็จะหาซื้อเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆมาเอาไว้รับแขกโซนด้านนอกนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นประตูที่เข้าไปอีกโซนหนึ่งนะฮะลุงโจแบ่งครึ่งเอาไว้ปะเดี๋ยวเราไปชมโซนในครับนะโซนในก็ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะฮะมีหน้าต่างแล้วก็มีประตู เนี่ยงานพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะทำออกมาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือสีจริงแล้วนะครับนี่นะฮะ นะมันก็จะไม่ค่อยมีลวดลายเท่าไหร่ อ่าพอแล้วล่ะนะ นี่วิศวกรเขาไปตรวจงานแล้วครับนี่เข้ามาข้างในครับตอนนี้งานกระเบื้องนะครับนี่ นายช่างคำชิดปูเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันจะมืดนิดนึงนะฮะเพราะว่า ลุงโจยังไม่ได้ เอ่อเปิดไฟยังไม่ได้ต่อไฟเข้ามาครับนะใช้ไฟสำรองคล้ายๆกับลากสายเข้ามาก่อนให้ดูอันนี้คือโซนอีกห้องหนึ่งนะฮะมันจะกล้องนิดหนึ่งนะฮะห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเดิมนะครับ นะเดิมทีมันจะรกมากนะครับตอนนี้ก็ สะอาดสะอ้านแล้วนะครับดูดินะครับนะปูด้วย ดูมันมาตรวจงาน นะฮะ ปูด้วยกระเบื้องเรียบร้อยนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะก็คือ ลุงโจจะเขียนเอาไว้ทำระบบไฟฟ้าครับนี่ก็คือจะวางปลั๊กนะครับ อ่ะนี่ด้านนี้นะนี่จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องครับ ตอนนี้ ห้องน้ำก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ ในส่วนของการเดินไฟเดินน้ำ แล้วก็พวกกระจกอะไรต่างๆโจซื้อมาหมดแล้วนะครับ มันมืดครับ นี่ข้างในเอาไฟมา เห็นไหมฮะนี่ข้างในก็จะมานี้ นี่โถสุขภัณฑ์ ก็ ทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับนะแต่ว่าเห็นรูน้ำอยู่ไหมยังไม่ยังไม่ใส่ นะครับ นะพื้นนี้ก็ยังไม่ยาแนวครับ เนี่ยข้างในนี่ก็ จะมีซิงค์ตัวหนึ่งก็ยังทำไม่เสร็จนะฮะ นี่ไอ้เหมียวไป นี่เห็นรูน้ำอยู่นะฮะ นะลวดลายกระเบื้องก็ประมาณนี้ครับ นะ นะข้างบนนี้ก็จะมีช่องอากาศหน่อยแต่ว่าคงไม่พอต้องใช้ พัดลมเสริมนะฮะ นี่ลวดลาย ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย เข้ามาก็ประมาณนี้ นะครับกว้างขวางครับนี่เป็นห้องห้องน้ำห้องที่สามมั้งเนี่ยห้องที่สาม ดู ดูมันมากวนไอ้เหมียว อะ แม่นะฮะ อยู่กับแมวครับ นี่ด้านนี้นะฮะนี่นี่ที่ว่าเอ่อ ที่เป็น เนี่ยลวดลายเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะ วางเสริมเข้าไปในรั้วนะครับ ด้านนี้ก็คิดว่า นะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับเพดานเป็นเพดานหลุม นะครับทั้งหมดเลย นะครับทำสีทำอะไรจบตรงนี้นะฮะเอาเป็นโครงสร้าง ทางในนี้ก็จะมี บานเลื่อนสลับ เลื่อนเข้าห้องห้องนอนห้องหนึ่งนะฮะนี่นะ แล้วก็อีกห้องนี้นะครับ นี่ที่จะทะลุไปห้องครัวนะฮะตอนนี้ลุงโจเอา เอ่อเรียกได้ว่าเอาไม้ปิดเอาไว้ก่อนนะโซนด้านนี้นะครับเนี่ยเข้ามาเนี่ยทะลุไปห้องเนี้ยนะก็จะทำเป็นอ่า เนี่ยเป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของตอนนี้ก็เห็นไหมครับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับนะในส่วนของ การที่ทำห้องน้ำครับ นี่นะฮะอุปกรณ์ทั้งหมดมีกระจกนะฮะที่ไฟที่มีไฟแบบสัมผัสนะฮะนี่ นะพวกนี้คืองานไฟอันนั้นคือที่อยู่ในกล่องนี่ก็ อาจจะเป็นไฟเพดานครับสองชุดนะครับก็จะเอามาติดตั้ง นะที่บริเวณด้านด้านนี้นะครับด้านนี้ด้านนี้นะฮะนี่ นะตอนนี้อุปกรณ์พร้อมส่วนนี้ก็เหลือเฉพาะไฟนะฮะอันนี้ประตูที่เห็นเป็นตาข่ายตาข่ายเนี้ยเลื่อนได้นะนี่นะเออนะเลื่อนได้ นะครับเลื่อนได้นะครับเพราะว่าจะมีรางเลื่อนนะครับนี่ นะเอาไว้เก็บของครับนะฮะส่วนด้านนี้เก็บงานเรียบร้อยครับ นะก็เหลือเฉพาะงานไฟ นะลุงโจก็ติดเอาไว้เห็นไหมครับมีสวิตช์ห้องเก็บของมีไฟ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง mark จุดเอาไว้ นะฮะก็หลากหลายจุดเหมือนกันนะครับเห็นไหม นะตัวนี้ก็ mark เอาไว้ให้ช่างเขาเดินเดินไฟทีหลังครับ นะ นี่ก็คือ หลักๆนะฮะสำหรับในส่วนของ อี พี นี้นะฮะที่ อัปเดตให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับอ่ะเอาไว้ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ นะให้ดู นะถ้ามองออกไปข้างนอกนะครับอันนี้ช่างมาหนึ่งท่านละนะครับประมาณนี้ประมาณสักแปดโมงกว่านะฮะนี่ อันนี้คือส่วนด้านในครับ มองออกไปข้างนอกนะซึ่งทั้งหมดก็จะใส่ อ่า เอ่อเรียกว่าใส่ม่านทั้งหมดเลยนะครับด้านนี้ก็วางผังเอาไว้ว่าจะลงโซฟาครับ นะแล้วก็มีพวกชุดเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆซึ่งก็คงจะอีกนานอยู่นะครับอีกเป็นเดือนสองเดือนนั่นแหละนะครับรอให้ช่างเขาเสร็จกันหมดกันก่อนค่อยว่ากันนะครับอ่ะโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ